ดำทองแดง อยู่ในสถานที่จริงเบิ่งสะท้อนกันกับแสงแดดเพิ่นจะออกสีดำคล้ายๆดำสนิมนะพี่น้อง เอ้าเป็นหยังคือมานั่งปีนก้นแนวนี้บัดนี้ ฮะ เสน่ห์ของธรรมชาติเนาะพี่น้อง อยากให้บ้านเมือง เฮามีแบบนี้เด้ให้ลูกให้เต้าเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็คงจะพูด หรือว่าเว้าลำบากเนาะพี่น้องคันแม่นบ้านเฮาถ้าเกิดถ้าเกิดอยู่บ้านเฮาคงจะบ่เหลือพี่น้องถ้าเกิดเฮาคุ้นแนวนี้ มัน คนเขาบ่กินเขาก็อาจจะจับไปขายเนาะพี่น้อง เบิ่งแต่ละตนแต่ละตัวมีแต่ตัวอ้วน เสน่ห์ความน่ารักของธรรมชาติพี่น้อง ไป เก็บมาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับ เป็นหยังคือมาปีนก้นให้แนวนี้บัด เต้าต้อง เป็นหยังคือมานั่งเพิ่นเอาหางบังลมพี่น้องเทคนิคของเพิ่น กระรอกน้อยมีแต่ตัวงามๆ เจ้าเท่าทองหูแหว่ง ไปทางใดก็เห็นอยู่ทั่วสวนอยู่ กำลังแตกสวดๆลงมา ลมเย็นพี่น้องมื้อนี้ลมหนาวขนาด แวะเข้ามาเก็บเอาภาพ ความน่ารักของพวกเขาหน่อยหนึ่ง ลมทวนลมเย็นใบไม้กำลังร่วงเบิดแล้วครับ <laughs> เรียนไปหลี ไล่กวนกันนะพี่น้องมันกัดกัน หลายตัวหลายวุ่นวายพอสมควร ถ่ายภาพค่อนข้างลำบากเลยพี่น้องมื้อนี้กระรอกน้อยบ่นิ่งนะ ว่าอยากได้ภาพงามๆมาให้พี่ให้น้องมาเบิ่ง พวกกระรอกน้อยช่วงนี้กำลังงามพี่น้อง กำลังเฮ็ดตะเอาะแตะแอะอยู่ เจ้าเท่าทองหูแหว่งก็ยังมานำเขาอยู่ อันนี้เขากิน กระรอกน้อยกับธรรมชาติเนาะพี่น้อง สิ่งใดที่มันเป็นธรรมชาติมองออกมาก็มีความสุขพี่น้อง